กล้วย มีประโยชน์ แต่เชื่อไหมว่าเพื่อนที่เป็นฝรั่งเนี่ยอยู่ด้วยกันมาสี่เดือนแล้วเนี่ยพูดคำนี้แม่งไม่เคยถูกสักทีกล้วย กล้วยกล้วยรวย อะไรทำนองเนี้ยมันบอกว่ามันมันยากมาก the sound มัน is close กัน คือมันเสียงมันใกล้กันมาก แล้วแต่ละเสียงแม่งคนละความหมายอ่ะนึกออกปะเอาอยู่นั่นนะเอาเขาจะจะกินกล้วยกล้วยเอาอยู่นั่นเอาอยู่นั่นอ่ะ
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
มีคนถามพี่ตงว่าพี่ตงเทรดโชว์เลย ใส่ตังไปสัก สี่สิบ ห้าสิบ ล้าน มันน่าจะมันน่าดู กูว่าก็มันอยู่นะ ถ้ามึงเอาตังค์ไม่ให้กูอ่ะ <laughs> พี่จะทำโชว์เหรอ กูจะทำหายก่อนอันดับแรก <laughs> แหมท้าอะไรกูมาแต่ละอย่างนี่ไม่ดูตังค์ในพอร์ตกูเลยนั่นเนี่ย มาไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยววันนี้ตั้งใจเทรดเนาะให้จบภายในวัน เพราะว่าเดี๋ยวตลาดมันจะหยุดยาว ลองดูซิว่าวันนี้เราจะเทรดได้ตังค์เท่าไหร่ ด้วยทุน สี่แสน บาท loop นี้ไปต่อนะฮะ loop นี้ time frame หนึ่งนาทียังไม่ครบนะครับ ยังขึ้นได้ต่อนะครับ ตัวขึ้นที่ช้าก็ไปได้ต่อฮะ loop ไม่ครบครับ เก้าสองเจ็ด ถึงอยู่นะฮะ ไปแล้วฮะ สามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย สามหมื่นเจ็ดพัน ฮะ ตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นแปดพัน เอาตังค์กูคืนมา ตอนนี้ขาดทุนลบ สามหมื่น นะ ต้องคัดออก สวยแล้วนะครับ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะ
คลิปที่พวกเรากำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นการ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอแวะขายของแป๊บหนึ่งนะ <laughs> หนังสือ Limited Edition เล่มสามของพี่ที่สั่งจากทางโรงพิมพ์ตอนนี้ถึงเชียงรายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมด ห้าร้อย ชุดนะ พี่มีตังค์สั่งแค่ ห้าร้อย ชุดแค่นี้แหละ ใน หนึ่ง ชุดก็จะประกอบไปด้วย Limited Edition เล่ม สามจุดหนึ่ง เล่ม สามจุดสอง Mind Map แผนผัง Elliott Wave Structure แล้วก็สำหรับผู้ที่สั่งซื้อหนังสือ หนึ่ง ชุดเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานสัมมนา Meeting and Workshop เนาะซึ่งไองานสัมมนา Meeting and Workshop เนี่ยมันคนละงานสัมมนาติวฟรี Elliott Wave นะ โครงการติวฟรี Elliott Wave ที่พวกเราเรียกร้องมานี่คือจะจัดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมหกหก แล้วก็หนังสือที่จะขายในครั้งนี้ อันนี้พูดตามตรงนะพี่ขายแพงกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะอย่างที่เคยบอกไปแล้วไอ้ตัวเพจหรือตัวแม่พิมพ์บางชุดบางแผ่นมันเสียแล้ว มันครบอายุ สาม ปีแล้ว พี่ก็ต้องสั่งใหม่ต้นต้นทุนก็เพิ่ม ค่าขนส่งค่ากระดาษต่างๆ ก็เพิ่มอีกเนาะพี่จะขายในราคาเท่าไหร่ และกำหนดจะขายวันไหน เดี๋ยวยังไงฝากติดตามประชาสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
เล่ม สาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
ตอนนี้ เก้าโมงหกนาทีดูแผนของน้องเล็กที่อยู่ในกลุ่มนิดนึงนะครับ อัปเดตเมื่อประมาณ week ก่อนนะครับ มองว่าราคาจะเคลื่อนที่ลงมาหา target เส้นสีเขียว เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ แต่ระวังว่ากรอบเนี้ย เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จะเป็นแนวเด้งได้ เพราะว่ามันเป็นแนวรับเมื่อสักประมาณ สอง ปีก่อน อ่ะ คราวนี้มาดูลักษณะของกราฟจริงบ้าง ราคาก็เฉลยเนาะ ลงมาทดสอบ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ตอนนี้แหละพี่มองว่าการดีดขึ้นตรงนี้อาจจะเกิดจากอิทธิพลของอะไรครับ อิทธิพลของกรอบการเคลื่อนที่ sideway เมื่อ สอง ปีก่อนเนี่ยแหละ ถ้ามันจะดีดขึ้นจริงๆ เส้นสีชมพูอ่ะตรงนี้พี่มองว่า เก้าสามศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ ถึง เก้าสามเจ็ด เนี่ยประมาณเนี้ยอีกประมาณ สาม จุดถึง สิบ จุดเนี่ยประมาณเนี้ยมีโอกาสที่จะเกิดการเด้งได้ แต่ถ้ามันจะเลือกที่ทางลงเนาะมองว่าราคาจะเคลื่อนที่หลุดต่ำกว่า เก้าสองสองจุดเก้าสอง เพื่อจะยืนยันการหลุดหลุดปุ๊บพิจารณาฝั่ง short เพื่อมอง target เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เส้นสีเขียว โอเคเนาะวันนี้พี่มองว่าไม่น่าจะเทรดยากนะส่วนสถานะคลื่น Elliott ในภาพใหญ่ภาพกลางเป็นอย่างไรที่เคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับเมื่อคลิปวิดีโอก่อนเดี๋ยวแปะลิงก์ใน description ให้ลองศึกษาเพิ่มเติมดูตลาดเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที ตัวฟิวเจอร์ลบหกจุดนะครับ rebound แล้วลงต่อแสดงว่าอาจจะลงตามเทรนด์หลักนะ หลุดตามเส้นสีเขียวตรงนี้มาละ แต่พี่ยังไม่กล้าเปิด position เนาะ เพราะว่ารอกินข้าวเช้าจากเซเว่นอยู่นะฮะ <laughs> ไอเราก็กังวลว่ามันจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเซเว่นมาแม่งกดกิ่งแล้วแม่งขาดจังหวะอีกได้หงุดหงิด เนี่ยฮะ สั่งซื้อแต่แปดโมงสี่สิบเก้า ตอนนี้เก้าโมงสี่สิบเก้าชั่วโมงหนึ่งพอดี กูนี่หงุดหงิดหิวมากเลยเนี่ยในกินกล้วยรองท้องไปสองลูกละ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยฮะ อีแรงลง <laughs> มันไม่ rebound ให้กูได้เข้าแล้วนั่นเนี่ย สงสัยต้องไล่เลยนะครับ สี่สิบ con นะครับ ด้วยทุน สี่แสน เนาะ เก้าหนึ่งสามจุดสอง เก้าหนึ่งสามจุดสี่ short เลยฮะ match เลยเหรอ match แล้วนะครับ สี่สิบ con กูได้เสียวแล้วฮะตอนนี้ <laughs> มาแล้วฮะ ไหลแล้วฮะ เก้าหนึ่งสองจุดหนึ่งศูนย์ หมื่นเจ็ด แล้วฮะ หมื่นเจ็ด หมื่นเก้า สองหมื่น โอ้โห ไหลแล้วฮะ ไหลเป็นโจ๊ก ขอดู loop cycle นิดนึงของ time frame หนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีลงต่อนะครับ ราคายังเคลื่อนที่ไม่ครบ loop นะฮะ ไอ้ที่ครบอะครบแค่ loop ของท่อนเนี้ยยังไม่ครบนะครับ เนี่ยที่พี่เมาส์ชี้ cycle ยังไม่ครบนะฮะ ราคายังลงได้ต่อ ยังไปได้ต่อนะครับ มาแล้วฮะ ไหลลงเป็นดุ้นแล้วฮะ ไหลลงเป็นดุ้นแล้วที่ time frame หกสิบนาทีฮะ time frame หนึ่งนาทีก็เป็นดุ้นฮะ มาแล้วฮะ อือหือ เดี๋ยวเขาวางแข้งวางขาเพื่อการกระดกนิดนึงนะ <laughs> ตอนนี้กำไรบวก สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ฮะ สองหมื่นสองพัน ฮะ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสี่พัน ฮะ ตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน สิบโมงห้าสิบสี่นาทีมันปล่อยให้เราดูมันลงเพลินเกินไปนะฮะ ตอนนี้ดีดดีดขึ้นมาขาดทุนแล้วนะครับ จากกำไร สองหมื่น กว่าบาท ถ้าจะวกกลับขึ้นไปที่ เก้าหนึ่งเจ็ด เนาะ ขึ้นมาเลยฮะ เดี๋ยวจะคัดให้ดู <laughs> เดี๋ยวสักพักเนี่ยขาดทุนสักหมื่นหนึ่งกูออกแล้วนะ <laughs> ราคาวกกลับดีดขึ้นไปที่ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ แล้วเนาะ อันนี้คือต้องคัดนะฮะ <laughs> ยอมรับนะครับ ตอนนี้ขาดทุนลบ สามหมื่น เนาะ ต้องคัดออก ลอง close นะครับ ออกเลยนะครับ ขาดทุนไป สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สวยแล้วนะครับ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะกำไร สองหมื่น กว่าบาท ติดลบมา สามหมื่นสี่พัน ก็คัดตามที่เราวิเคราะห์ไว้นะว่าถ้ามันกลับขึ้นมาที่ เก้าหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ก็คือควร cut loss ออกเนาะ อันเนี้ยจุดข้อผิดพลาดที่ชัดเจนเลยคือเราไล่ราคาเนาะหลังจากที่ราคาหลุด low แล้วก็ไม่ได้ทยอย take profit ออกนะ อืมอ่ะเดี๋ยวหาจังหวะในการแก้เกมชัดเจนไงเดี๋ยวพี่อัดวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เล่ม สาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
เดี๋ยวขอเบรกพักกินข้าวกินน้ำก่อนละกันช่วงบ่ายขึ้นไปแก้เกมกันใหม่ แดกข้าวกล่องเหมือนเดิม <laughs> เป็นข้าวกล่องที่มึงไม่ได้ให้ช้อนกูด้วยนะเสือกให้แต่ส้อมกูจะแดกไงวะเนี่ย ไม่รู้ว่าช่วงตลาดเปิดภาคบ่ายนี้จะแก้เกมได้หรือเปล่านะถ้าแก้เกมไม่ได้ข้าวมื้อถัดไปนี้อาจจะไม่ใช่ข้าวกล่องละแม่งกูต้องแดกมาม่านี่แหละ <laughs> ตอนนี้ตอนตลาดช่วงบ่ายเปิดแล้วนะครับดูว่าเราจะหาจังหวะในการแก้เกมได้หรือเปล่าเนาะก่อนหน้านี้ราคาลงมาพักต่ำสุดประมาณสัก เก้าสองศูนย์ นะครับแล้วก็เริ่มมีการตวัดขึ้นละอันนี้น่าจะอิ่มตัวเต็มที่แล้วนะน่าจะพร้อมที่จะดีดตัวขึ้นละคือตัวนี้คือแนวต้านสำคัญสำคัญสำคัญจริงๆสำคัญว่ามันจะไปหรือมันจะไม่ไปเนี่ยแหละ เก้าสองสองจุดสี่ เนาะถ้าเคาะตอนนี้ เก้าสองสองจุดเจ็ด ถ้าเคาะตอนนี้ สี่สิบ คอนนะครับจุดสี่ เคาะเลยฮะ เก้าสองสองจุดสี่ แต่นั่นยังไม่ match นะราคามันโยกไปก่อนนะเนี่ยโอ้ไม่ไปไม่ match เลยพอไม่ match ปุ๊บแม่งแม่งไปตลอดอะ cancel ออกก่อนนะครับต้องเคาะใหม่ เก้าสองสองจุดหก เก้าสองสามจุดหนึ่ง ฮะ ไล่เลยครับ match ไหมกูรำคาญอี pop-up นี่มากเลยมองไม่เห็นเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วฮะพุ่งชะลูดเลยฮะไม้นี้ตีตื้นขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ประมาณนี้เกือบถึงครึ่งทางแล้วใช้เวรใช้กรรมใกล้หมดแล้วฮะครึ่งทางแล้วฮะ <laughs> ภาวนาฮะขอให้ไปนะครับหยุดยาวอีกสองวันนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะ <laughs> จบภายในวันนี้ได้คือดีนะครับ loop cycle ของ time frame สามนาทีว่าไงสามนาทีบอกเหมือนจะครบเนาะสามนาทีมีโอกาสย่อนะครับแต่ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดลักษณะอ่า high เดิมของมันนะประมาณ เก้าสองสามจุดห้า ย่อย่อได้นะย่อเพื่อไปต่อนะครับย่อแล้วหลุดพรวดพัดมาเลยกูหน้าแตกหมดนะเนี่ย <laughs> ตะกี้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่า time frame สามทีเกิดการเคลื่อนที่ครบ cycle เนาะก็เกิดการพักลงมาจริงๆนะครับตอนนี้ พักลงมาเพื่อไปต่อนี้ไปต่อเนาะ loop นี้ไปต่อนะฮะ loop นี้ time frame หนึ่งนาทียังไม่ครบนะครับ loop นี้ที่พี่เมาส์ชี้ยังขึ้นได้ต่อนะครับยังขึ้นได้ต่อตัวขึ้นที่ช้าก็ไปได้ต่อฮะ loop ไม่ครบครับเก้าสองเจ็ดถึงอยู่นะฮะอ่านี่ฮะโอ้โหเป็นดุ้นแล้ว time frame สามนาที เก้าสองหกจุดเก้าศูนย์จุดเก้าศูนย์ฮะหนึ่งนาทีโอ้ยมีขยับจอแบบ auto <laughs> เอา สองหมื่นสองพัน ยังฮะอ้าว สองหมื่นสองพัน เอายังฮะเอา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน ฮะไปฮะเอาตังกูคืนมา ไปแล้วฮะ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย สามหมื่นเจ็ดพัน ฮะตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ออกเลยครับ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นแปดพัน โอ้โหโค้งสุดท้ายฮะ โค้งสุดท้ายครับ refresh ครับ อ๋อฮะกำไรมา สามพันสี่ร้อย นะครับโค้งสุดท้ายจริงๆฮะกูขายปุ๊บแม่งไปต่อนะ <laughs> ไอ้ที่รีบปิดนี่เพราะว่า cover ทุนนะครับแล้วก็เอาดอกเบี้ยมาพอแล้วฮะ อีกสองวันปิดยาวไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ไงทีเฟกแม่งรับหลับนะครับมันลักหลับนะเซตเขาปิดแบบนิ่มๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตายทีเฟกปุ๊บกูกวดพลาดเลย <laughs> ปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะแม่งเปิดทั้งวันแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้เราเทรดสองไม้นะครับด้วยทุนเปิด position ทั้งหมดสี่สิบ con นะครับแต่ละครั้งเปิดสี่สิบ con เทรดทั้งหมดสองรอบนะครับก็เพราะว่าเราช่วงเช้าโดน cut loss ออกไปเนาะมาดูออเดอร์ที่เราใส่นะครับคือตอน สิบโมงยี่สิบสองนาทีนะครับเรา short เก้าหนึ่งสามจุดเจ็ด short ไว้นะครับแล้วก็ได้กำไรอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนาะแต่ชะล่าใจนะครับโดนราคาเหวี่ยงกลับขึ้นมาถึงจุด cut loss พี่เลยต้องออกที่ เก้าหนึ่งแปดจุดหนึ่ง อันนี้ติดลบไปลบ สามหมื่น ช่วงบ่ายเลยต้องแก้เกมนะครับออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ไม่ match นะครับมา match อีกทีนึงคือเปิด long open ที่ สามโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ เก้าสองสามจุดสอง แล้วก็มา close ช่วงท้ายตลาดนี่ฮะ เก้าสองเจ็ดจุดเก้า ด้วยทุนทั้งหมดประมาณ สี่แสน บาทนะครับวันนี้กำไรทั้งหมดหลังจากที่ตอนเช้าเราได้ สองหมื่น กว่าบาทไม่ปิด position เจอจุด cut loss cut loss ออกไปลบ สามหมื่นสี่พัน เนาะแล้วก็ออเดอร์ไม้ล่าสุดก็ น่าจะได้กำไรประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับเบ็ดเสร็จเลยคือจากติดลบ สามหมื่นสี่พัน แก้เกมมาได้วันนี้เหลือเท่านี้ฮะทำได้ดีที่สุดคือเท่านี้เอง สามพันสี่ร้อย บาทนะครับวันนี้เราเปิดปิดไปทั้งหมดสี่รอบเนาะค่าคอมที่จ่ายวันนี้คือ สามพัน กับอีกเก้าสิบแปด บาท